อยู่ร้านแกงนะครับวันนี้ กะอัสสลามุอะลัยกุม
คุณสลาม
นี่ แกงน่ากินเพเลยนะ
โยเก่งน่ากินทุกอย่างเลยจ้า
นี่ หลายอย่างเลยร้านนี้นะ
จ้ามีไล่อย่างไล่เมนู ต้มยำของน้องแกงเลย
วันนี้หอยลายใช่ไหมนี่
จ้าหอยลายหอยลายต้มมึกไก่อบไก่อบ
หอยลาย ต้มมะไก่อบ
ไก่อบไข่ดีไก่อบ นี่ ข้าวก็มีนะลูกนะถุงละ10 บาทข้าว ไม่ต้องไปหุงแล้ว <laughs> ป่ากบนี่ด้วยที่สุดเลย แล้วก็ป่ากบแล้วก็วุ้นเส้น
อืม อืม
เมนูที่หัวข้อน่าเป็นไก่อบ
อืม
ร่อยร่อย ร่อยทุกอย่างรับรองซื้อไปกินแล้วไม่ผิดหวัง
ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านอานัท ร้านกะฮะกะฮะ
อ๋อ กา
กะฮะม้าของเขาเรียกม้า
อ๋อมาเนาะ ลักๆก็อยู่ในบ่อคอนะ
อยู่ในหัวข้อค่ะอยู่ในหัวข้อจ้า
อืม
อาคารท่าแปดนะอาคารท่าแปดไปหากันได้ สลัดแขกค่ะ สลัดแขก
อืม อ๋อแบบนี้นะ
จ้าแบบนี้เลยสลัดแขก30จ้า30สลัดแขก20จ้า
อ่า
สลัดแขก20จ้าลูกอ่ะ อันนี้30 30ลูก นี่แกงคั่วลูกแกงคั่ว แกงคั่วจ้าแกงคั่วอันนี้ข้าวยำข้าวยำจ้า ไก่อบก็30 30จ้าลูกอ่ะ ไก่อบก็30นะจ๊ะไก่อบอร่อยนะจ๊ะ ได้ว่าไก่ตำน้ำปลานะไก่อบนะจ๊ะ